3 วิธีที่จะทำให้ผู้ชายดีๆ รักและเคารพเรา 1. เราต้องมีรายได้เป็นของตัวเอง ผู้หญิงที่มีรายได้เป็นของตัวเอง พึ่งพาตัวเองได้ จะดูดีมีเสน่ห์ พึ่งพาตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องขออีกฝ่าย ผู้ชายที่ดีทั้งจิตใจและรูปคุณสมบัติ และมีจริยธรรมที่ดี จะมีเคมีที่ตรงกับเรา พร้อมที่จะยกย่อง และชื่นชมผู้หญิงที่พึ่งพาตัวเองได้ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่มีฐานะหรือเลี้ยงเราได้ก็ตาม แต่ผู้หญิงที่พึ่งพาตัวเองได้ มีรายได้เป็นของตัวเอง มีอาชีพเป็นของตัวเอง โดยเฉพาะอาชีพที่มากกว่าแค่ช่องทางเดียว ผู้หญิงแบบนี้จะทำให้ผู้ชายที่มีคุณสมบัติเพียบพร้อม เป็นผู้ชายที่ดี ฐานะดี ความคิดดี พุ่งเข้ามาหาเรา เพราะเขาจะรู้สึกว่าผู้หญิงแบบนี้จะไม่ใช่ผู้หญิงที่เข้ามาหวัง หรือเข้ามาเพื่อให้เขาเป็นฝ่ายดูแลเพียงอย่างเดียว เราจะสังเกตเห็นได้ในยุคสมัยนี้ ที่ผู้ชายคุณสมบัติเพียบพร้อม ไม่ว่าจะเป็นฐานะ ชาติตระกูล ความคิด การศึกษา มักจะได้ผู้หญิงที่ลักษณะใกล้เคียงกัน ถ้าเราอยากจะได้ผู้ชายที่คุณสมบัติดี เพียบพร้อม และรักเรา เคารพเรา สิ่งหนึ่งที่คุณต้องมีจำไว้เลยนะคะ ก็คือรายได้ที่เป็นของเราเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาคนอื่น 2. เคารพตัวเองและดูแลตัวเอง ผู้หญิงที่พูดจาไพเราะ ดูแลตัวเอง และไม่ขี้บ่น ไม่นินทา พัฒนาตัวเองในด้านความรู้อยู่ตลอด เพื่อจะพัฒนาตัวเองไปเป็นคนที่มีความสามารถ มากกว่าการแค่เป็นแม่บ้าน หรือทำงานประจำเพียงอย่างเดียว เช่นไปออกกำลังกาย ไปเขียนหนังสือไปพัฒนาตัวเองในด้านกิจกรรมต่างๆ ที่ทำให้ตัวเองมีทักษะความสามารถเพิ่มมากขึ้น มากกว่าแค่การทำงานอย่างเดียว หรือว่าดูแลบ้านอย่างเดียว เป็นวิทยากร เป็นนักเขียน มีเวลาว่างเป็นของตนเอง โดยไม่เอาตัวเองผูกติดกับอีกฝ่าย สิ่งตรงนี้จะเป็นเสน่ห์และเป็นจุดดึงดูด แม้กระทั่งผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว หากมีกิจกรรมเป็นของตัวเอง และพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดตรงนี้จะทำให้คุณมีเสน่ห์ไม่น่าเบื่อ แล้วก็ทำให้สามีหรือว่าคนที่เรารักอยากที่จะอยู่ใกล้ ไม่เป็นของตายของใครนะคะ 3. เคารพคนที่เราคบด้วย พูดให้เกียรติชื่นชมกับแฟน กับสามีของเรา กับคนที่เรารัก คนที่เขาอยู่ข้างๆเรา ให้กำลังใจ และพูดถึงเขาในด้านที่ดีทั้งต่อหน้าและลับหลัง ไม่เอาเรื่องด้านลบของเขาไปพูดให้เพื่อนๆของเรา หรือคนในครอบครัวของเราฟัง ให้เวลาและใส่ใจกับเขา พร้อมที่จะสนับสนุนสิ่งที่เขาชอบสังเกตรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ รับฟังปัญหามากกว่าที่จะเป็นฝ่ายพูดพร่ำบ่นในเรื่องของเขา ฉะนั้น 3 สิ่งนี้ครูอ้อการันตีค่ะ ว่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้คนที่เขาอยู่ใกล้เราอ่ะทั้งรักและเคารพเราให้เกียรติเรามาก ถ้าวันนี้เรายังรู้สึกว่าคนที่เรารัก ยังไม่เป็นที่พอใจสำหรับเรา หรือรู้สึกว่าไม่ให้เกียรติเราเลย พูดจากับเราก็ไม่เพราะ เราอาจจะต้องเป็นคนที่เริ่มก่อน ถ้าเราแสดงออกกับเขาแบบไหน เขาก็แสดงตอบกลับมากับเราแบบนั้นเช่นกัน ที่สำคัญเราต้องแสดงออกอย่างจริงใจ ให้เกียรติกับเขาด้วยเช่นกันนะคะ ครูอ้อขอเป็นกำลังใจให้คนที่อยากมีรักแท้ คนที่อยากมีคนรักที่ดี ลองนำ3เคล็ดลับนี้ไปปรับใช้ รับรองว่าได้ผลอย่างแน่นอน